ดาราลูกหนึ่งโสดแล้วหนุ่มรุมจีบเพียบ ตอบชัดพร้อมมีแฟนใหม่ยัง สวยวันสวยคืน ไม่แปลกใจที่จะมีข่าวหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบมากมายสำหรับนักแสดงสาวนิวเคลียร์ หรรษาส่วนสถานะหัวใจตอนนี้โสดหรือเปล่า ล่าสุดนิวเคลียร์ตอบชัดเจนในรายการ Woody Interview นิวเคลียร์ก็มีมาเรื่อยๆอยู่นะ ตอนแรกเราก็กลัวว่าออกมาจะมีใครเข้ามาเหรอ เพราะว่าอายุด้วย มีลูกแล้วด้วยแต่งงานแล้วด้วยมันมีนะพี่วูดดี้แล้วแบบมีเข้ามาก็คือเด็กๆเยอะมาก มีตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด จาก ไอ จี อะไรอย่างนี้ส่งข้อความนั่นนี่หรือบางทีเราไปงาน เจอเด็กแบบซีรีส์วายอะไรอย่างนี้ก็เป็นแนวนั้นเยอะมากน้องทำไมไม่ชอบรุ่นเดียวกันเหรอ แบบอยากได้แม่เพิ่มเหรออะไรอย่างนี้ เขาก็บอกคุยกับพี่แล้วเป็นผู้ใหญ่ดี ไม่งี่เง่าแล้วแบบโอเค มีลูกแล้วยังดูแลตัวเองขนาดนี้เขาก็ชอบแต่ถ้าอายุน้อยมากๆคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง โอเคไปเที่ยวอะไรสนุกสนุกได้แต่แบบให้มาคุยถึงชีวิตจริงๆมันยากมาก เพราะเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเจอมาเลย เราผ่านอะไรมาเยอะมาก แต่เขายังไม่เคยผ่านอะไรเลยที่แบบหนักๆมาเลยก็ยาก ถามว่าตอนนี้ต้องการคำว่าแฟนไหม นิวบอกว่าไม่ต้องการเลยค่ะ